สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะแนนจะพาเพื่อนๆมาดูกล้าผักนะคะ ซึ่งมีหลายคนที่ถามแนนว่าพลาดตรงไหนนะคะ เพราะว่าทำตามแนนแล้วทำไมผักไม่สวยนะคะ แล้วก็กล้าไม่สวยนะคะ แนนจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแสงสำคัญต่อการเพาะกล้ามากนะคะสำหรับใครที่เพาะแรกเริ่มนะคะ ยังจับทิศทางไม่ได้นะคะ แนนจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้เป็นผักตระกูลคะน้ากะหล่ำแล้วก็กวางตุ้งนะคะ ที่แนนนำมาปลูกนะคะ ซึ่งแนนไม่ได้ทำการแช่เมล็ด แล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูแล้ว โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ปลูกนะคะ อันนี้แค่สองวันนะคะ สองวันเมล็ดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้สำคัญมากเพื่อนๆต้องเอาออกมาวางไว้ด้านนอกทันทีนะคะคำว่านอกก็คือนอกตัวบ้านค่ะ ที่มีแสงสว่างนะคะ ความเข้มของแสงที่อยู่ด้านนอกจะดีกว่าความเข้มของแสงที่อยู่ในห้องนะคะ แล้วก็เมื่อต้นของเขาเริ่มแตกออกมาจากเมล็ดแบบนี้ เขาจะเจอแสงทันทีค่ะ แล้วเขาก็จะต้นตรงแล้วก็สวยนะคะ ต้นไม่ยืดค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณภาพของต้นกล้าของเราดีด้วยนะคะเมล็ดของกลุ่มสลัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วให้เอามาวางด้านนอกทันทีนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือเมล็ดที่กำลังดีดตัวออกจากเปลือกของเมล็ดนะคะ นี่คือกลุ่มของสลัดนะคะ วางแบบนี้อีกประมาณ สามถึงห้า วันใบเขาจะเริ่มใหญ่นะคะ แล้วก็สวยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เอาออกมาวางรับแสงแบบนี้ต้นเขาจะยืดยาวสูงขึ้นนะคะสำหรับกล้าที่มีใบแท้แล้วนะคะ อันนี้เป็นไดโนเคลนะคะ จะเห็นว่ากล้าของแนนเห็นไหมคะ ถ้าเราเอามาปลูกลงในฟองน้ำแบบนี้เราจะสามารถควบคุมต้นกล้าของเราได้นะคะ เมื่อมีใบแท้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คู่แบบนี้แล้วเราให้ปุ๋ยได้นะคะ ระดับน้ำที่ให้เห็นนะคะ แนนจะให้เพื่อนๆดูชัดๆ ก็คือแนนจะใส่ระดับน้ำแค่ครึ่งหนึ่งของฟองน้ำแบบนี้นะคะ ถ้าต้นสวยแบบนี้แล้วเพื่อนๆอย่าให้น้ำสูงท่วมฟองน้ำนะคะ เพราะจะทำให้เกิดตะไคร่น้ำค่ะ แล้วก็ต้นเขาขาดด้วยนะคะ ใส่น้ำแค่ตรงนี้พอค่ะ อันนี้คือเทคนิคนะคะที่จะทำให้กล้าสวยนะคะ ให้ปุ๋ยประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เมื่อต้นกล้าของเราพร้อมแล้วนะคะ เราถึงจะย้ายลงในอ่างอนุบาลต่อไปนะคะ เพื่อเลี้ยงให้เขาโตค่ะ ตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้เป็นไดโนเคลนะคะ ที่แนนเอามาจากที่เราอนุบาลแล้วเอามาลงในกระมังนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงให้เขาโตค่ะ เมื่อเขาแข็งแรงแล้วถึงเอาไปลงปลูกในกระถางนะคะ แนนอนุบาลไว้หลายกระมังเลยนะคะ นี่นี่ปลูกในกระมังค่ะ แล้วก็ให้ได้รับแสงนะคะ ตอนนี้เคลที่แนนปลูกอยู่นะคะ ในสวนก็จะมีอยู่สามชนิดนะคะ ที่แนนเคยทำให้ดูนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีก้านสีม่วงนะคะ แล้วก็ใบออกจากเป็นขนๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็น Red Russian นะคะ ซึ่งแนนสั่งมาทางเน็ตนะคะ แมนไม่มีขายนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่มีขายนะคะ แนนสั่งมา สั่งมาทางสั่งจาก Lazada นะคะ ตัวนี้แพงนะคะ ราคาหลักร้อย ส่วนตัวนี้แนนมีจำหน่ายนะคะ เป็นไดโนเคลค่ะ เป็นต้นกล้านะคะ ของไดโนเคล แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ก็คือเคลใบหยิกนะคะ แนนจะเรียกว่าเคลใบหยิกหรือคะน้าใบหยิกนะคะ เคลใบหยิกจะมีสองพันธุ์ค่ะที่อยู่กับแนนนะคะ ก็คือเคลใบหยิกสีเขียวนะ อันนี้สีเขียวค่ะ ตอนต้นเล็กของเขาจะไม่ค่อยหยิกนะคะ แต่ถ้าเขาต้นโตแล้วเขาจะเริ่มหยิกมากค่ะ อันนี้เคลใบหยิกสีเขียวนะคะ ส่วนตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้เป็นเคลใบหยิก เหมือนกันค่ะ แต่เป็นสีม่วงค่ะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ แนนโดนทำตายไปหลายต้นนะคะ ปลูกไม่ค่อยรอดแนนก็เลยเอาไป เนี่ยค่ะ แนนก็จะเอาไป อนุบาลใน น้ำก่อนนะคะ อันนี้แนนปลูกจากดินโดยตรงค่ะ เขาก็ไม่ค่อยรอดค่ะ ตอนนี้ก็กำลังอนุบาลต้นกล้าหลายต้นนะคะ แนนเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาถามแนนนะคะ ว่าทำไมเพาะต้นกล้าแล้ว ไม่โตนะคะ แนนก็จะให้ดูว่ามันต้องใส่ใจและดูแลหน่อยนะคะ ราคาค่อนข้างแพง แต่ถ้าเขาโตแล้วเราจะ ภูมิใจนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ การอนุบาลต้นกล้านะคะ อันนี้แนนให้โดนแสงเยอะนะคะ แนนนำมาไว้ใต้ต้นผักต้นโตแบบนี้ค่ะ เอามาวางไว้ด้านล่างนะคะ ให้เขาช่วยดูแลกันนะคะ ตามกระถางของแนนแนนก็จะซ่อนไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขาได้รับแสงสว่างนะคะ แต่เขาไม่ได้อยากได้ความร้อนจากแดดนะคะ ก็ให้ได้รับแดดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน เขาก็อยู่รอดแล้วค่ะ ไม่ต้องได้รับแสงมากนะคะ สำหรับใครนะคะ ถ้าชื่นชอบในการปลูกผักกระถางนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่จำกัดเหมือนแนนนะคะ ก็ลองหามาปลูกดูนะคะ ปลูกแล้วจะคุ้มค่าค่ะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ เห็นอะไรสีเขียวๆนะคะ ช่วยบำบัดด้วยค่ะ นี่แนนก็ปลูกกะหล่ำดาวนะคะ กะหล่ำดาวของแนนเริ่มจะมีแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่สวยนะคะ แนนทำยอดหักไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกะหล่ำดาวนะคะ ตรงตุ่มของเขาก็เริ่มมีแล้วค่ะ ตุ่มเล็กๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวแนนต้องบำรุงค่ะ ช่วงนี้เริ่มมีเวลาแล้ว เดี๋ยวแนนจะมาบำรุงเขา แนนได้ตัด หักเอาใบออกไปนะคะ เพราะว่าเขา รกเกินไปนะคะ ความจริงแล้วใบเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ แนนก็เอาใบออกไปนะคะ มีสองสายพันธุ์ก็คือกะหล่ำดาวสีเขียวนะคะ แล้วก็กะหล่ำดาวสีม่วงค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักลงดินนะคะ มีข้อจำกัดหรือว่าอยากปลูกไว้กินเองก็อย่าลืมเข้ามา
갑자기 내 게 나 타나 준 너
ดูเพจของแนนได้นะคะ ว่าปลูกอะไรบ้างนะคะที่ได้ผลนะคะ
난 아무 말 도 할 수가 없 었 지.
แนนปลูกในเมืองค่ะ ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ค่อนข้างมีพื้นที่น้อยแต่แนนก็ยังปลูกผักได้หลากหลายชนิดอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ
첫눈에 반 한다 는 이야 기 가
สำหรับใครนะคะที่ติดตามแนนมาจนถึงวันนี้ก็แนนก็ขอบคุณมากๆนะคะ
널 보는 순 간 이 해 가 됐 어.
ที่ดูคลิปของแนนจนจบคลิปค่ะ
매 번 야야 야야야 불러 널 야야 야 야
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
내 맘을 고백하려.